ค่ะเป็นสติกเกอร์ติดผนังนะคะ
ครับ
Princess
น่ารัก
อื้อหือ
มากๆค่ะอยากไปติดผนังห้องตัวเองมากเลยค่ะพอแกะออกมาแล้วนะคะติดติดติดเสร็จ
ดีเลย
ครับ
เด็กๆก็สามารถใช้ imagination ของตัวเองหรือว่าจินตนาการของตัวเองนะคะติดเสร็จก็สลับไปสลับมานะคะ
ครับ อืม
แกะได้ด้วย
แกะได้ไม่เป็นรอย
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับทิปที่2นะครับการนำรังใส่เครื่องดื่มนะครับที่เป็นรังพลาสติกเนี่ยครับเอามาทำเป็นรั้วนะครับตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเอามาใช้อย่างคุ้มค่านะครับความแข็งแรงของรังมีนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถปลูกต้นไม้ในรังได้ด้วยนะครับ
ครับ อ่า ครับ ดีครับ เออ
ท่านผู้ชมคะได้เห็นการออกแบบอย่างนี้แล้วนะคะมา
ครับ
ครับ
ร่วมทำบุญกับเราได้นะคะกับ Showroom Inside Charity Number 6 นะคะมาร่วมกับเราได้นะคะเราจะมีการเดินทางไปนะคะในวันที่ 26
26นะครับ
26 พฤศจิกายนนะครับ
พฤศจิกายนนะคะนั่นก็คือวันเสาร์
รายละเอียดของโครงการนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับ www.decmediathailand.com นะครับหรือที่ Facebook ของเราครับ
ครับ
www.facebook.com นะครับ /showroomtv นะครับสามารถเข้าไปคลิกดูรูปต่างๆของสถานที่ได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือโทรเข้ามานะครับร่วมกิจกรรมของเรา081ครับ880
ครับ
2230นะครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะอย่างที่เราได้ชมไปนะคะนั่นก็คือตู้ที่เป็นรถไฟไงคะ
ครับ ครับ นะครับ
ค่ะก็มีอุปกรณ์เก๋ๆจาก Home Decorative Products ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอยากเห็นนะคะไปชมรายละเอียดกันค่ะ
บานพับข้อศอกใช่ไหมครับ อยากเห็นแล้วครับครับ ครับ
Home Decorative Product คือผู้นำเข้าสินค้าคุณภาพจากต่างประเทศทั่วโลก โดยเน้นทุกการคัดสรร ทั้งนวัตกรรม การดีไซน์ และวันนี้ก็มีไอเดียสำหรับการตกแต่งห้องของคุณ ให้สวยงามทั้งดีไซน์และฟังก์ชันมาแนะนำกันค่ะ คินวาโรอุปกรณ์ยกหน้าบานเปิดขึ้นสำหรับตู้แขวนของ Glass ผู้นำด้านนวัตกรรมจากประเทศเยอรมนี ที่จะช่วยให้ทุกการเปิดปิดหน้าบานของคุณเป็นเรื่องง่าย ครบครันทั้งในเรื่องฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกสบาย รูปแบบดีไซน์ทันสมัย จุดเด่นของชุดอุปกรณ์คินวาโรคือเวลาเปิดใช้งานหน้าบานสามารถตั้งค้างได้ทุกองศาของการเปิด ช่วยให้คุณสามารถหยิบสิ่งของภายในตู้ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ส่วนเวลาปิดเพียงแค่ดึงหน้าบานปล่อยลงมา เมื่อถึงระยะ 30 องศาก่อนปิด หน้าบานจะค่อยๆ ปิดลงอย่างช้าๆ ด้วยระบบ Soft Close ช่วยลดแรงกระแทก ไม่ทำให้เกิดเสียงดัง และไม่ทำให้เกิดอันตรายจากการใช้งาน อุปกรณ์แข็งแรงทนทานและติดตั้งง่าย จึงเหมาะสำหรับติดตั้งกับหน้าบานตู้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ทั้งภายในบริเวณของห้องครัว ห้องน้ำ และสำนักงานต่างๆ ค่ะ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ดีๆ จาก Home Decorative Product ที่นำมาฝากกันค่ะ
เห็นไหมครับอุปกรณ์ของโฮมนี่นะครับเขาใส่ใจนะครับความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับเวลาที่เราเปิดนี่นะฮะถ้าเกิดสมมติว่า
ใช่แล้วครับ
fitting ที่มันไม่ดีนี่นะฮะมันอาจจะร่วงมากระแทกศีรษะได้นะครับ
หล่นใส่เรา ตอนนี้เนี่ยโชริวมีอะไรมาโชว์ครับ
แน่นอนค่ะ อย่างช่วงที่เราใช้ลังนะคะที่จะทำเป็นกำแพงเนี่ยค่ะ
ครับ อ่า
ลังหนึ่งอันเนี่ยนะคะ ก็มาทำเป็นที่เก็บของได้ค่ะ
อ่า
จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ เพราะว่าที่เก็บของนี้นะคะ ย้ายไปย้ายมาได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ ช่วงโชว์รีลของเราค่ะ เราจะมาทำที่เก็บของนะคะ ที่ทำจากลังน้ำอัดลมนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามีลังอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดลังของเราไม่สวยนะคะ อาจจะเก่าไปนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้สีนะคะพ่นให้เท่ากันนะคะ อุปกรณ์อลูมิเนียมที่เราจะทำเป็นรางนะคะ เราก็จะพ่นให้เป็นสีแดงเช่นเดียวกันเลยค่ะ กับตัวลังนะคะ วันนี้นะคะที่เราได้มาทำอุปกรณ์ที่ใส่ของนะคะ ที่ทำจากลังน้ำอัดลมเนี่ยเพราะว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากเด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็จะชอบแบบเลื่อนของไปเลื่อนของมาใช่ไหมคะ เราก็ติดล้อให้สักหน่อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาติดรางนะคะที่จะเป็นที่เปิดปิดด้านหน้าของลังใบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ตัดเป็นด้านหน้าค่ะ วัดให้พอดีกับด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วเวลาเปิดปิดนะคะ จะเปิดปิดยากมาก ถ้าเกิดเราไม่สามารถสอดมือเข้าไปได้ เราก็ทำรูตรงกลางสักนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ให้มือสอดไว้เปิดปิดได้ค่ะสำหรับด้านหน้านะคะที่เปิดเนี่ยเราสามารถที่จะทำจินตนาการต่างๆนะคะ แต่วันนี้นะคะในเมื่อเราทำรางที่ใส่ของเก็บให้เด็กๆเนี่ยนะคะ เก๊ก็จะทำเป็นรูปตุ๊กตุนตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ เอามาแปะไว้ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ก็ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็จะเก็บของไว้ด้านในอย่างนี้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ และเราก็จะประกอบด้านหน้าค่ะ ให้เข้าไปนะคะ เป็นตัวปิดนะคะ ของที่เก็บของที่ทำจากลังน้ำอัดลมนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิคะน่ารักมากทีเดียว
เรียกได้ว่าเป็นกล่องสารพัดประโยชน์นะครับเนี่ยครับดูใส่ของได้เยอะเลยนะครับสวยงามด้วย
ใช่แล้วค่ะ เป็นไงคะ
นี่ครับ
คุณผู้ชมเลยฮะแล้วก็สามารถเอาสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะครับแปะด้วยนะครับใครชอบลายไหนก็แปะลายนั้นและสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอขอบคุณนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ครับสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ
ครับผม
ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าสวยประทับใจทุกเราทุกคนเลย
แล้ว
ครับ
นะครับ
รู้สึกว่ามีกิมมิคเยอะมากค่ะที่
ใช่
ใช่
นี่
ครับ
ครับ
มีแต่ความรักค่ะ เข้ามาแล้วรู้สึกว่าอยากมีความรักนะ
นั่นไงครับ
ไลฟ์รัชดาภิเษกนะครับโดย
ค่ะ
AP ครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามโครงการดีๆของ AP ได้นะคะที่ www.ap-thai.com ค่ะ
ครับ
ต้องนะครับเสื้อผ้าสวยๆของเรานะครับจาก Gap แล้วก็ FQNL นะครับหลังจากดูรายการเราเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดวันนี้นะครับรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะไปงานเจ๋งๆนะครับผมมีหนึ่งงานซึ่งชาวโชว์รูมต้องชอบแน่นอนนะครับนั่นคืองาน
อืม
Home Pro Expo ครั้งที่ 14 นะครับ งานที่คนรักบ้านและชอบการแต่งบ้านอย่างชาวโชว์รูมเนี่ยแหละ
ครับ ไม่ควรพลาดเลยใช่ครับ
ถูกต้องครับพี่ตุ้มครับมีทั้งสินค้าลดราคานะครับมีทั้งแบบว่าเอาของมาโชว์กันที่เราไม่เคยเห็นนะครับ
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือมีการแข่งขันนะครับ
ครับ
การ
อืม
แข่งทำอะไร
จัดคอนโดด้วย นี่แหละครับ เป็นการแข่งขันนะครับ Home Pro Champion ครั้งที่ 5 นะครับ ในคอนเซปต์แบบเอาใจคนเมืองนะครับ Pro Living City Style นะครับเขาจะตกแต่งนะครับคอนโดขนาดกระทัดรัดเนี่ยให้สวยได้ยังไงในเวลาจำกัดนี่นะครับ
อืม
คุณผู้ชมที่อยากจะไปนะครับ เสร็จรายการแล้วไปได้นะครับงานเนี่ยมี 12 วันเต็มๆเลยนะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะว่า
14 ถึงวันที่
ค่ะ
25 ตุลาคมนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ฮอลล์นะครับ 5-8 นะครับ Exhibition Hall ไปกันได้เลยที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
และสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ไปแล้วครับ